คนท้องถิ่นนะครับที่ ตำบลแม่สลองนะครับชาวบ้านเขาใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลยแต่ผมใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะครับ มีอาหารนะครับก็เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับแล้วก็ จะมี เป็นผักพืชผัก นะครับ ก็มีเหมือนบ้านเราทุกอย่างเลยนะ แต่บางอย่างก็ บางอย่างก็ไม่รู้จักเหมือนกันอันนี้ผักอะไรครับเนี่ย ผักแคลใช่ไหมครับอ๋อ ไม่รู้จัก <laughs> นะครับก็มีหลายอย่างเลยที่ ที่บ้านเราไม่มีนะครับ มีอันนี้ด้วยอันนี้ มัมเบอรี่ใช่ไหมฮะอันนี้มัมเบอรี่นะครับ มีเยอะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกมาข้างนอกอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ตำบลแม่สลองนะฮะ นะครับมี อันนี้เป็นแบบผักสดนี่คือสดจริงๆนะฮะ คือลงมาจากลงมาจากภูเขาเนี่ยชาวบ้านเขาจะ อ่าเก็บแล้วก็มาวางขายอย่างเงี้ยนะทุกวัน นะครับ แล้วดูดูจาก บรรยากาศแล้วเนี่ยคือแบบ น่าอิจฉามากเลยฮะ นะครับ นี่เป็นตลาดนะเป็นตลาดสด ตลาดสดแม่สลองนะฮะ นี่นะครับ คือผักผักแบบ สดๆจริงๆ นี่ฮะ ตลาดสดแม่สลอง ครับ เขาใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลยอ่ะ ผมรู้สึกไม่เห็นหนาวเท่าไหร่ นะครับแต่เขาใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลย นี่เนี่ยนะ นำมาให้ชมกันนะครับ อันนี้ผักอะไรครับเนี่ยใบเตยใช่ใบเตยไหม
อันนี้ขอชูค่ะ
อะไรนะฮะ
ขอชู
หอชู
ชู
อ๋อ
ชูลาชู
รากมันยาวจังเลย <laughs> อันนี้อันนี้เหมือนกันไหมครับ
อันนี้เหมือนกันค่ะ
เหมือนกับอันนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะค่ะ
ครับอ๋อ อันนี้เป็นพี่น้องชาวชาวอาขานะครับ น่ารักมากนะพี่น้องที่นี่แบบ นะครับพูดจาไพเราะแล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ เนี่ยนะครับคือบรรยากาศยามเช้าที่ ตำบลแม่สลองนะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราที่ผมมาที่นี่แล้วก็ คิดว่าถ้ามีโอกาสเราจะมาอีกนะครับประทับใจประทับใจจริงๆนะมีอะไรหลายๆอย่างที่ เรา ไม่เคยเห็นแล้วก็ เมื่อได้มาก็รู้สึกว่าเออ โลกเรามันมีอะไรเยอะที่เรายังไม่เจอเนาะ นะครับ มีหัวไชเท้าด้วย <laughs> มีหลายอย่างเลยอันนี้ผักอะไรครับเนี่ย อันนี้คือผักอะไรครับ ผักตอง โอ้ <laughs> นี่พี่น้องที่ จะปลูกเองใช่ไหมครับ ปลูกปลูกเอง อ๋อครับ อืมไม่รู้กินไม่เป็น อ๋อ กินไม่เป็นไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้จักด้วย <laughs> เอาไปทำอะไรกินฮะอันนี้ อ๋อกินกับลาบเหรอครับ อ๋อ กินกับลาบด้วย เวลากินลาบเขาไม่ไม่เคยแถมผักอันนี้ให้กิน อ๋อจิ้มน้ำพริกก็ได้ใช่ไหมครับอืมอันนี้พี่น้องเขาแนะนำนะ คือซื้อพร้อมวิธี วิธีการกินด้วย <laughs> สูตรการทำอาหารด้วย ขอบคุณมากครับ เป็นผักชีนะครับ เป็น เอ่อหัวไชเท้ากวางกวางตุ้ง อันนี้กวางตุ้งเหมือนกันไหมเนี่ย อ๋อกวางตุ้งเหมือนกัน นะครับ สุดแล้วหมดแล้วข้างล่างไม่มีอะไรฮะ ข้างล่างเป็นทางทางเป็นทางดอยดูอะ มอไซค์แบบลงไปไม่ต้องติดเครื่องเลยก็ได้ <laughs> ทางลงชันมากฮะตรงนี้ ชันมาก มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นปลามาตรฐานปลาปลานิล อันนี้ปลาปลาดุก นะฮะปลาดุก อันนี้คือ อันนี้เลี้ยงเองป่ะครับ อ๋อซื้อมา
เป็นปลาของชมรม
อ๋อครับคือคือเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็เอามาขายอ๋อครับอืม เป็นปลาธรรมชาติอืม ขอบคุณครับผม อ่า ครับเป็นอาหารแบบอาหารแบบอันนี้อะไรเนี่ย ฝรั่งเหรอครับ อันนี้ฝรั่งใช่ไหมฮะ มะระ <laughs> อ๋อมันไม่หวานจริงๆไหมเนี่ย อ๋อเหรอ โอ้ เอาไปต้มเหรอฮะ ผมนึกว่าฝรั่งทำไมลูกมันยาวจัง มันคล้ายๆคล้ายๆฝรั่งมากเลยแต่ว่าเป็นมะระนะครับ มะระหวาน มีหนามด้วย โอ้ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น อ๋ออันนี้ต้นมันใช่ไหมครับ เหมือนตำลึงเลย <laughs> เหมือนเอ้ยเหมือนเหมือนยอดตำลึงเลยอ่ะ อ๋ออันนี้นี่เอง
อันนี้เขาเรียกพะแมว
อ่า เมื่อวานเขาทำให้กินอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นมะระ <laughs> อันเนี้ยยอดอันเนี้ย อ๋อเป็นยอดมะระเนาะ
น้ำมันหอยอร่อย
อ๋อครับผม
อันนี้คือยอมะระ
ครับอันนี้อะไรฮะไอ้
โกยค่ะ
ตังกุย ตังกุยอะไรที่ ของ
ก็คือต้นใส่ไอ้ต้นใส่ไก่
ต้มใส่ไก่
ก็ต้นใส่กระดูก
อ๋อ
บำรุงร่างกาย
เป็นต้มยำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอืม เป็นเหมือนเป็นสมุนไพรของจีนด้วยนะ ตังกุยอะไรตังกุยจับอันเดียวกันปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อันเดียวกันใช่ไหมโอ้นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เว้ยเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน <laughs> มาไม่ได้ถือตังค์มาด้วย กะจะมาเดินดูเฉยๆเราซื้อไปเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกไม่เคยเห็น <laughs> ครับ
เอา ชามี
อืม กระเจี๊ยบ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเม็ดทานตะวัน เม็ดฟัก อ๋อ เม็ดฟักทอง เม็ดฟักทอง เม็ดฟักทอง
ชามีไหม
อันนี้อะไรนะ
ทุลตา
ถั่วลันเตา ว้าว นี่เป็นถั่วลันเตานะฮะ อันนี้เป็นใบมันเหรอฮะ ใบของถั่วลัน ไอเม็ดเม็ดมันไม่มีเหรอครับ เม็ดเม็ดไม่มี <laughs> อันนี้มะระเหมือนมะระ
มาแล้ว
อ๋อ ปลูกเองด้วยใช่ไหมครับ อืม อ๋อ ครับผม อันนี้อะไรฮะ
ชา
ชา อ๋อ อันนี้เป็นชา อ๋อ เดี๋ยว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 ผม ไปเอาตังค์ก่อน ทำไมไม่ถือตังค์มาวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมเดินมา เดี๋ยวผมเดินมาอีกรอบหนึ่ง นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ โรงแรม ร้านนี้มีดอกไม้ด้วย แล้วมีขนมทั่วไปฮะ มีขนมทั่วไป ไม่ถือตังค์มา หน้าตีตัวเองจริงๆเลย <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้าซะส่วนมากนะครับ ในตลาดก็คงจะเป็นแบบพวกหมูไก่อะไรทั่วไปนี่แหละนะ เอาเป็นว่าเราเดินอยู่ข้างล่างก็พอละเนาะ บรรยากาศเย็นสบาย อากาศ อากาศกำลังดีนะครับ ที่นี่อากาศกำลังดีประมาณสัก ยี่สิบ สิบเก้า องศาประมาณนี้ ว้า พริก พริกหยวก พริกหยวก ขีดละเจ็ดบาท ขีดละเจ็ดบาทเอง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดินลงมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> วันนี้มาเซอร์เวย์ไปสำรวจไปก่อน อืม อันนี้มันกินได้จริงไหมเนี่ย ทำไมสีมันเหมือนของเล่นเนี่ย
กินได้สิคะ
<laughs> โอ้ อันนี้คือปลูกเองใช่ไหมครับ
เป็นรับมาค่ะ
อ๋อ รับมารับมาจากข้างบนที่เขาปลูกนี่ใช่ไหม แถวนี้เขาปลูกแบบนี้เหรอครับ ครับ อ๋อ สีสวยมาก สีสดมาก เหมือนของเล่นเลย <laughs> เออ ครับ มีสามสี สีเขียว สีแดง สีเหลือง โอ้ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องมาซื้อแล้วล่ะ คือผมเห็นพริกหยวกเนี่ย จะเห็นตามตู้ ตู้ขายอาหารตามสั่งของร้านค้า <laughs> ไม่เคยมาเห็นแบบ สดสดและสีสดมาก ลูกนี่แข็งโป๊กไม่มีเหี่ยวเลยอ่ะ จากที่นี่แหละ ดอยแม่สลอง นะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้มันเผือก เผือกหรือมันเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ มัน <laughs> มันม่วงก็มี อันนี้มันม่วงนะครับ อ๋อ มันม่วง อ่า อ๋อ อันนี้สุกแล้ว อันนี้ต้ม อันนี้กินได้เลยใช่ไหมครับ อ่า ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง แล้วตังค์ก่อน <laughs> ลืมมาตังค์มาด้วย กะว่ามาถ่ายมาถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วก็จะคิดว่าไม่น่าซื้ออะไรหรอกแต่ว่ามาเดินดูแล้วรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปมือเปล่าแล้วล่ะ โอ้โห นี่มะม่วงเหรอเนี่ย ลูกใหญ่จัง น้ำดอกไม้หรือเปล่าครับ บ้านผมน้ำดอกไม้ไม่เห็นลูกใหญ่ขนาดนี้เลย
อันนี้อร่อยมาก
<laughs> ครับ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาอีกรอบหนึ่งนี่ผมพักอยู่นี่แหละ นี่นะครับ มี อันนี้อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่มะนาวนะ
มันเราไม่ใช่
ไม่ใช่มะนาว มันคืออะไรครับ
มะเขือ
มะเขือ โอ้ ไม่เคยเห็นมะเขือแบบนี้ <laughs> โอ้ ไม่เคยเห็นมะเขือหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยว อันนี้มันไม่เป็นกลมนะมะเขือ อันนี้มันเป็นเหมือนกับ เหมือนอะไรล่ะ เหมือนมะเฟืองอ่ะ <laughs> เหมือนลูกมะนาวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มะนาว เหมือนอะไร มะยม คล้ายๆมะยม แต่ลูกจะใหญ่เท่าลูกมะนาวเลย ดูสิ ใหญ่มาก <laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย
งาดา
อะไรนะฮะ งา อ๋อ อันนี้คือเมล็ดงา มันเป็นอย่างนี้เหรอเมล็ดงา เม็ดกลมๆนะครับ ไม่เหมือนงาที่แบบกินกับอะไรนะ พวกทำสตงสเต็กเนี่ยมันจะเป็น อันนี้คล้ายๆเม็ดพริกไทยเนาะ คล้ายๆเม็ดพริกไทยแต่เล็กมากนะฮะ เล็กมาก คล้ายๆอาหารปลาซากุระเลย <laughs> คล้ายๆอาหารปลาซากุระเลย แต่เป็นเม็ดงานะครับ ที่พี่น้องเขาบอกมันเป็นเม็ดงา งา มีแต่ผักแปลกๆ ไอ้ที่บ้านเรามีก็มีนะ แปลกสำหรับผมไง ผมไม่เคยเห็น <laughs> ผมไม่เคยเห็น อืม อันนี้มะระหวานนะครับ โทษนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่นี่
แฟงหรือเปล่า อ๋อเขาเรียกแฟงเนาะ ไอ้แฟงเนี่ยเคยเคยเห็นอยู่ <laughs> แต่ว่าเป็นลูกแบบนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเท่าไหร่หรอกนะ มีทุกอย่างเลย อันนี้ลันเตาเปล่ะครับ
ถั่ว
ถั่วลันเตาใช่ไหมครับ ถั่วธรรมดา
ถั่วแข
อ๋อ
นี่เยอะตัวเตา
ถั่วถั่วแขกเหรอครับ
ค่ะ
ถั่วแขก อันนี้ลันเตา อันนี้คือยอดมันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กินกับน้ำพริก แล้วไม่มีเม็ดเม็ดถั่วลันเตาเหรอเป็นเม็ดเม็ดไม่มีเหรอครับ
อันนี้ไม่อยากเหรอ
อ๋อ เป็นเป็นแบบนี้ไม่มีเหรอครับ ไม่มี เป็นแต่ยอดมัน เอาแต่ยอดมาขาย อ๋อ ครับ อันนี้ก็คือเป็นยอดของถั่วลันเตา <laughs> ผมเคยเห็นแต่เป็นเม็ดเม็ด อันนี้เป็นมาเป็นเป็นเป็นยอดเลยอ่ะ อ๋อโอเคนะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่ตำบลแม่สลองนะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย อากาศเย็นกำลังดีนะครับไม่หนาวมากแต่ว่าพี่น้องที่นี่เขาใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลย <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลยผมใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นอยู่คนเดียวเนี่ย เออก็มีอยู่ก็มีอยู่บางคนเขาก็ไม่ใส่กันหนาวนะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องที่ อ่าอาขาที่แบบ เขา ชินกับอากาศแบบนี้แล้วนะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว นี่ฮะที่พักผม นะครับ เป็นโรงแรมนะฮะโรงแรมอายุ อายุประมาณสัก ห้าสิบปีได้แล้วแหละ นะครับโรงแรมเป็นเป็นไม้นะเป็นไม้โรงแรมเป็นอาคารไม้แล้วก็ มีอุโมงค์ด้วย <laughs> อันนี้เป็นเส้นทางในหมู่บ้านนะครับชื่อโรงแรม ซินแซหรืออะไรเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับโรงแรมซินแซนะครับนี่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะฮะปีก่อตั้งโรงแรมแห่งนี้นะครับผมก็ กับทีมงานก็เลยเลือกที่จะพักที่นี่ดีกว่า นะครับก่อตั้งตั้งแต่ปีเจ็ดสิบนะหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับโรงแรมอายุห้าสิบปีแล้ว นะฮะปีหน้าก็ห้าสิบปีละ เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวปีนี้หกสามแล้ว เออมันก็ห้าสิบปีแล้วนี่หว่า <laughs> ปีนี้ก็ห้าสิบปีแล้วนี่หว่า นี่ฮะสถาปัตยกรรมนะเป็นแบบ แบบ จีนแล้วก็ไทยด้วยเนาะนะฮะ นะครับเอ้า อะไรแล้วน่ะ <laughs> ตื่นสายกว่าผมได้ไง อันนี้ <laughs> เป็นทีมงานนะที่มาด้วยกันนะครับพี่โด่งนะฮะพี่โด่งเป็นทีมงานที่มาด้วยกันนะครับพี่โด่งไปเดินตลาดกัน เดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อนโอ้โหทีแรกว่าจะไปถ่ายวิดีโอเฉย ไปเจอของเขาแบบโอ้โหน่าซื้อเก็บเป็นเป็นที่ระลึก ไปไปไปเตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> เดี๋ยวพาทีมงานไปเที่ยวอีกรอบหนึ่ง นะตอนนี้ขออนุญาตไป แคะกระปุกก่อน <laughs> มาแค่สองวันหมดเงินไปหลายบาทละโดยเฉพาะค่าน้ำมัน <laughs> ไม่ได้กินอะไรเลยเติมน้ำมันอย่างเดียว ครับโอเคนะครับเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไปไม่ใช่พาเพื่อนๆทุกท่าน <laughs> พาทีมงานนะครับทุกคนไป เดินจับจ่ายใช้สอยนะฮะที่ตลาดสดนะครับแม่สลองนะครับที่ตำบลแม่สลองนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ